สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเมนูอร่อยง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ซี่โครงหมูทอดน้ำปลาพริกขี้หนูสวน สูตรนี้เคล็ดลับแม่ค้าบอกมาอร่อยมากๆค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยค่ะ และสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่หมักซี่โครงหมูกันก่อนนะคะ วันนี้ซี่โครงหมู 1 กิโลเราก็จะใช้น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แต่งรสด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมตรงนี้เนี่ยให้เข้ากันเลยสำหรับซี่โครงหมูทอดน้ำปลาพริกขี้หนูสวนสูตรนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องหมักพักทิ้งไว้ด้วยนะ สามารถทำแล้วก็นำไปทอดทานทันทีได้เลยค่ะ พอดูว่าเราคลุกเคล้าได้เข้ากันดีแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำแป้งทอดกรอบเทลงค่ะ ค่อยๆเทลงนะคะ เพราะว่าเราจะกะแค่ให้เขาพอเคลือบซี่โครงหมูเท่านั้นเองค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมทอดกันค่ะสำหรับการทอดนะคะ ก็ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อนจัดก่อน แล้วค่อยปรับเป็นไฟกลาง แล้วถึงจะนำซี่โครงหมูลงทอดนะคะ ในการทอดตอนแรกนะคะ ไม่ต้องไปคนเขานะ รอให้เขาเซ็ตตัวก่อน เพราะว่าซี่โครงหมูของเราเนี่ยเคลือบแป้งทอดกรอบไว้ ถ้าหากว่าเราไปคนเขาตั้งแต่แรก แป้งเขาก็จะมาติดอยู่ตามตะหลิวหมดนะคะ ซี่โครงก็จะไม่กรอบนอกนุ่มในไม่อร่อยนั่นเองค่ะ พอดูว่าเขาเซ็ตตัวดีแล้ว คราวนี้เราก็ค่อยพลิกกลับไปกลับมาแล้วก็ทอดจนเขาเริ่มเหลืองสวยได้เลยนะคะ พอดูว่าเขาเริ่มเหลืองสวยนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมนำกระเทียมที่เราฝานเป็นแว่นบางๆแบบนี้นะคะ ลงทอดได้เลยค่ะ เราก็จะทอดเขาไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องให้กระเทียมเขากรอบจนไหม้นะ ดูว่าแค่เขาพอสุกก็พอสำหรับซี่โครงหมูทอดน้ำปลาพริกขี้หนูสวนสูตรนี้นะคะ จะทำง่ายแล้วก็เสร็จไวไม่ต้องเสียเวลาหมัก ทานคู่กับข้าวเหนียวรับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอน ตอนนี้กระเทียมของเราก็ได้ที่ดีแล้วนะคะ ก็ให้นำพริกขี้หนูสวนลงทอดได้เลยค่ะสำหรับพริกขี้หนูไม่จำเป็นต้องบุนะคะ เพราะว่าเราจะเอาแค่กลิ่น แล้วก็เวลาที่เราทานเนี่ยก็จะเคี้ยวตัวพริกขี้หนูไปพร้อมๆกับซี่โครงหมูแล้วก็กระเทียม ก็จะส่งกลิ่นหอมอร่อยมากๆค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็เตรียมปิดไฟแล้วก็นำขึ้นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูซี่โครงหมูทอดน้ำปลาพริกขี้หนูสวน เมนูที่ทำง่ายเสร็จไวไม่ต้องเสียเวลาหมัก จะทานเป็นมื้อเช้าหรือทานเป็นมื้อเย็น ก็สะดวกมากๆ ที่สำคัญทานเป็นกับข้าวกับแกล้มได้เลยนะคะ อร่อยติดใจแน่นอน อย่าลืมลองทำกันนะคะ